แบตยังใหม่นะเพิ่งเปลี่ยน บวม แต่ผมใส่ แบตลูกเล็กไป ดูว่าไปชาร์จนะ ครับตอนนี้แบต 12 โวลต์ แบตเดิม 12.5 โวลต์ ชาร์จปุ๊บ 16 17 นี่ไม่เร่งนะครับเดินเบานะ 17 โวลต์กว่า เร่งปุ๊บ 18 กว่าเลย เร่งนิดเดียว 18 19 โวลต์เลย มาเดี๋ยวมาดูอีกกัน คันนี้ มีปัญหาแบตบวมเหมือนกัน คันนี้แบตบวมเหมือนกันแต่ว่า ไม่เร่งนะครับว่าได้ 14.2 เดี๋ยวก็นิดนึงถือว่าเยอะอยู่นิดนึงนะครับ 14.2 นะเยอะนิดนึง เร่งเครื่องก็ขึ้นมานิดเดียวถือว่าใกล้เคียงกัน ไวรอบสูงรอบต่ำก็จัดใกล้เคียงกัน นะครับ แต่ว่าอันนี้แบตเกินนิดนึงแต่คันนอกเกินเยอะเลย 18 โวลต์กับ 19 โวลต์ นะครับ